บริษัทสกินใหม่คอสเม่จำกัด ดึงตัวเน็ตไอดอลสาวล้านวิว น้องคะแนนกนกญาดา ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ คุณชูชาติหลอดทองหลาง CEO บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัดหรือ SMC บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด ถือฤกษ์ดีในวันที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 13:24 นาทีราชาฤกษ์ประกาศความสำเร็จ จัดบวงสรวงหลังตั้งเป้ายอดขายทะลุ 100 ล้าน พร้อมนำเงินสดค่ะ ทุ่มงบ 8 หลักดึงตัวเน็ตไอดอลสาวคนดังล้านวิว น้องคะแนนกนกญาดาขึ้นแทนพรีเซนเตอร์ ประกาศจุดยืนเดินหน้าสานต่อธุรกิจให้ดังไกลไปทั่วโลก
คือวันนี้ก็ ที่เรามีพิธีการบวงสรวง เทวดาเจ้าที่เจ้าทางในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่ท่าน ประทานพรให้บริษัทสกินมายคอสเม่ มียอดขายสมดังปรารถนา มีลูกค้ามาสร้างแบรนด์กับเราเยอะๆ เราก็เลยจัดพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็ขอพรใหม่ในวันนี้ครับ บริษัทสกินมายคอสเม่ของเรานะครับ เป็นบริษัท เครื่องสำอางนะครับ ที่รับผลิตสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็น OEM นะครับ ใครที่สนใจทำแบรนด์ ก็มาติดต่อเรานะครับ เรามีทั้ง RD ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยเฉพาะครีมเซรั่มกันแดดอะไรพวกนี้นะครับ ให้คำปรึกษาตลอดก่อนที่จะ ตัดสินใจ สร้างแบรนด์หรือทำแบรนด์กับเรานะครับ แล้วก็มีทีมเซลล์มีทีมการตลาดคอยแนะนำให้ตลอดเวลานะครับ คือน้องคะแนนเขาดังครับ แล้วก็เป็นสายมูอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เลย คุยกับน้องแล้วก็ เป็นสายเดียวกันนะครับ เป็นสายมูด้วยกัน ตั้งเป้าหมายก็คือให้น้องช่วยเรื่องการตลาดเรื่อง ทำให้ลูกค้าแล้วก็คนที่อยากทำแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ รู้จักบริษัทสกินมายคอสเม่ของเรามากขึ้นนะครับ
แนนก็ต้องขอบคุณพี่หนิงนะคะ แล้วก็คุณพี่ด้วยนะคะ คือแนนจะบอกว่าแนนได้ร่วมงานกับพี่หนิงหลายครั้งละ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวพี่หนิงมาก เพราะพี่หนิงอ่ะมีงานเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้แนนอ่ะมาช่วยงานตลอด คือเหมือนให้ค่าขนมน้องตลอดเลยค่ะ ปกติแนนก็ไม่ได้รับงานของใครที่ไหนเลย แต่บอกของพี่หนิงนี่คือยินดีที่จะรับต่อให้ไม่ได้ให้เงินหนูก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะช่วยพี่เพราะเป็นพี่สาวที่น่ารักมากจริงๆเลยค่ะ
อย่างนี้มีการวางแผนหรือว่าต้องไปมูไปบนอะไรไหมครับเพราะว่าเราเป็นหนึ่งใน
<laughs>
SMC วันนี้แล้วอะค่ะ
ก็ปกติหนูอะมูอยู่แล้ว มูแบบทุก3 เดือนอยู่แล้วที่ต้องไปศาลพญานาคเนาะแล้วก็มีโอกาสก็กำลังแนะนำพี่หนิงอยู่นะเดี๋ยวนักข่าวเตรียมรอนะอาจจะไปด้วยกันนะ
ใช่ก็จะไป
พี่หนิงไปหลงเสน่ห์อะไรน้องคะแนนคะ
<chuckles>
น้องคะแนนน่ารักเป็นน้องที่ดีคนหนึ่งนะคะน่ารัก
ร่วมงานแล้วแบบ
ใช่เรามีความสุขมากในการร่วมงานด้วย
enjoy ค่ะ
สำหรับคนที่ เริ่มคิดหรือว่าเริ่มอยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ หนึ่งก็คือให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ชอบแล้วก็ตัดสินใจนะครับทำให้มันเต็มที่นะครับ ถ้าสนใจเรื่องเครื่องสำอางนะครับ ก็มาที่ SMC ได้เลยครับ